สวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่ตามมาลุ้นกันนะครับผม ส่วนมาก วันอังคารเนี่ย สถิติที่ผ่านมาจะเข้านะจะเข้าทุกอังคารเลยนะครับ เข้าหลายเด้งด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้น นอยนะครับ ของวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตอนนี้ก็มีการจุดของตายายกันนะครับผม ไม่ค่อยพลาดนะครับสำหรับวันอังคารนะทุกอังคารเนี่ยจะต้องมีเข้ามีแตก นะครับนะ งวดก่อนก็197ก็แตกเป็นการวันอังคารนะครับผม นะวันอังคารนี้จะเข้าค่อนข้างจะถี่ นะครับ มาลองลุ้นกัน นะครับผม สำหรับอังคารนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ ตัวแรกน่าจะมาแล้วนะฮะ กำลังออกมา กำลังออกมาตัวแรกนะครับผม นะ เดี๋ยว มองจากหัวนะครับเนี่ยมองจากหัวเนี่ยอันนี้รู้เลยเนี่ยนะครับตัวแรกของวันนี้ นะครับ มาอย่างสวย นะครับเมื่อวานนี้ไม่มีเลขนี้ออกมาเลย วันนี้มานี้น่าจะใช่น่าจะมีนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นะครับ มาและตัวแรกจะนะครับครบหมด ออกครบหมดแล้วนะครับผม มีต่อมานะครับมีต่อมา กำลังไหลนะครับกำลังไหลลงเรื่อยๆนะครับผม มารอดูนะครับนะ แตกแตกแตกวันนี้นะครับแตกนะครับตายายยังไงให้แตกนะครับผม แตกเลยนะครับวันนี้นะ เอาสวยๆนะครับแตกๆเลยนะ เนี่ยครับมาแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับมาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ น่าจะ8ไหม ถ้าไม่8ก็9แต่ผมว่า8นะหัวกลมขนาดนี้นะครับ ผมสวยนะเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้จัดซะหน่อยแค่เห็น2ตัวก็รู้แล้วว่าสวย นะครับนะ1 8เดี๋ยวรอให้หมดทีเดียวนะครับว่าตกลงจะเป็นเลขตัวไหนเนาะ แต่ดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โอกาสแตกเยอะเลย สวยสวย นะครับสวยมากสวยมากชอบมากเลยวันนี้เลข นะครับชอบมากชอบมากวันนี้ครับ มาแล้วนะครับ มาเต็มๆแล้วนะครับ18แต่8มีขีดตรงกลางนะครับ3ด้วยหรือเปล่า เนี่ยมีขีดกลางอยู่นะครับ มีขีดกลางกั้นอยู่แต่ว่าเป็น8นะ18แต่มันมีขีดตรงกลางเลข8พอดีเนาะ นะ <laughs> นะแปลกๆเหมือนกันนะครับผม โอเคโอเคนะครับ2ตัวเหลือตัวสุดท้ายนะครับ แป๊บเดียวไม่นานนะครับรออีกแป๊บเดียวไม่นานดูนางรำ รำอย่างสวยเลยนะครับเนี่ยรำอย่างสวยเลย ทั้งหญิงแล้วก็ทั้งชายนะครับรำอย่างสวยเลย นะ18เดี๋ยวรอตัวสุดท้าย นะครับผมนะ มาแล้วนะครับตัวสุดท้าย มาลองดูนะครับว่าจะเป็น0หรือเป็น9นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับมาแล้วนะ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้แต่เลขสวยนะวันนี้ผมว่าเลขสวยมาก นะครับมองแล้วเนี่ยว่าวันนี้เลขสวยมากนะ บางทีดูเหมือน0แต่มีหางท้ายนะครับนะ เดี๋ยวมารอลุ้นดู ครับผม180นะครับผม180ธูปแตกด้วยนะครับวันนี้มีธูปแตกด้วยนะ ปกติถ้าธูปแตกนี่จะแตกนะครับนะลองดู มีธูปแตกด้วยนะครับผมวันนี้ครับ สวัสดีครับ